ทสม ผู้พิทักษ์ เชื้อสายชนเผ่าดั้งเดิมที่ทำกินในวิถีการเกษตรมานาน โดยที่ก่อนนั้นพวกเขาคือส่วนหนึ่งของเกษตรกรในพื้นที่สูงที่ถูกกังขาถึงการเพาะปลูกที่มีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม
ช่วยกันอนุรักษ์รักษาสิ่งแวดล้อมบ่ว่าเรื่องดินน้ำป่าและก็ขยะ
เมื่อกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมได้ร่วมกับหมู่บ้านและชุมชน ร่วมกันส่งเสริมให้มีอาสาสมัครเพื่อร่วมกันสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง ถึงวันนี้ชาวเขาชาวเราทั้งเชื้อสายชนเผ่าและคนท้องถิ่น ผลดีจึงมีทสม เครือข่ายอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหมู่บ้านกันเต็มทุกพื้นที่ กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม